นะครับ บรรยากาศครับวันนี้ ครับ อ๋อนี่นะครับ
อ้าวเล็บมันวันเล็บปี เออ เอาขอไฟหน่อยไฟใหญ่นะครับเป็นการสวยกัน มีตะบังขึ้นงามๆนะ ครับ ฐานนะครับ อันผลสีดีสีงามที่นี่ก็ขอให้คุณดี
บ่หอดปะ
อันที่
เล็กน้อยคือน้อยแท้
ฝน
พ่อของไม่อ่อนมากเลยค่ายไหนนี่คือน้อยแท้
แต่มันมีฝนหลายใหญ่ฝนสูงสูง
โอ้ย
ฝนงาม
ได้
ทางบังว่าบู ยันตะเบิดก่อนเลย
นะครับเสีย ของกูเรา
เจ้าจะไปถามบอกเนี่ย
ของเจ้าบ้านเดี๋ยวจุ่มมีอย่างอยู่จะมาหน้าไม่ทาน ปอดเล็กหยอดซื่อ
ห้อง มันแน่นๆ
ต้องห้องหลายเพราะมันมันลมอยู่แล้ว ห้องหลายพยานไปในบ้าน
มัดแน่นๆเลย บ่มัดหางนี่แม่
ครับ เนี่ยถ้าบ้านกูถือถือกระสานไปเด้อบืน พูดถึงแล้ว ไปแล้วคนมันต้องจองสมพงษ์คุณ ดึงเข้าไปดึงเข้าไปหางมันน่ะ เอาอีกไหมวะ
ผมมีผมมีไอ้นั่นบ่นั่นหูไหม
หมอมันขึ้นที่เราแล้ว เขาว่าคนหมดสไลด์อยู่พุ่นมองล่างไปเขามา
เอาไปจับจูโรดจับไป ถ้าเพชรเองนี่ห้าร้อยเนี่ยเอานี่
มึงมันบ่
เขา เขาบ่เห็นไม่ว่ากันเด้อ เขาบ่เห็นไม่ว่ากันเด้อเขาเห็นเอากันนี่ ตกลงกันสั้นแท้กูว่าแท้
สองแปดสองแปด
นี่เห็นสิจูอะไรกันเลย กันเขาถึงก้อนนี่
เอามาซื้อมาเลย
ไม่ซื้อมาได้
ไปน้อง
มันเดี๋ยวไม่เห็นดอกมันเห็นมันเดี๋ยวไม่เห็นดอก ว้ายอันนี้หายเลยนี่ฮะหายหายหายกระเจ้าเจ้าไม่เห็นกระเจ้าไม่เห็นกระเจ้าไม่เห็นกระเจ้าแหม
หมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
กูเห็นตะกบตะเกียบเทิงกัน ไม่ยิ่งกับควมกันเป็น
กินเหล้ามันมาวน
นี่มาทวนอยู่แล้ว
ป้าไปเถอะ ให้ไปนี่ไปเถอะเจ้าไม่ต้องไปให้ผู้ช่วยไปเถอะ
นี่แหละบ่ถ้ามี
โอ้ยเป็นเรื่องกระชังไปหยัง
ไปโอ้ยย่าน
เจ้าไป อันนี้ไปโรงเรียน
นั่นของเจ้า ไล่มามีเลย ผมเรียนสื่อสั้นไล่มานำ
เดี๋ยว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 อย่าฟัง
พี่ โรงเรียน
ทีมงานโรงเรียนครับบางของโรงเรียนครับนี่ ทีมงานโรงเรียน บอกแล้วบอกแล้ว
ทีมงานโรงเรียนไปบอกมาไป
อ๋อ สิบนิ้วพระร่มกลมกราบแม่นางหน่อยเท่านี้ ขอให้ทีมงานโรงเรียนจงโชคดีจงโชคมานสามสองหนึ่งไป
ไปไปสามสองหนึ่งไป เอาสามถอยเอาสามถอย
ไป
เอาแม่
สองแปดสองแปดเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยหนึ่งสอง
สองแปด เอาเร็วเร็วเร็วเอามันก็ได้สูตรกับสองแปดกูก่อน
หนึ่ง สองให้เขาประกาศ ไปไปที่นี่เป็นทางการอันนี้เป็นทางการ จวดจวดจวด ผู้ขี่รักแดง
โอ้ยไปกัน หายลักษณะนี้ลงอย่างเงี้ยไม่หาดอกคนลงไปเนี่ยเนี่ยมันเสียบร่องเลย
โอ้หางมัดว่าดีกันไหม
ลงแล้ว
มันได้ไหนเนาะ
โอ้ยบ่ได้
สังเกตบั้งไฟเลย
มันหางมันเห็นจักบังเลย ก็สะเดือดตุ๊บไปเลย
เลยเลย
เสียบลงแล้วนี่เขาไม่ให้มันทักสะเดือดเพราะมันก็ควายเด้ เพิ่นมาตั้งแต่เช้าเนาะมาแล้วลงไปเนาะตั้งแต่เช้า มาจุดตัวนี้ขึ้นเอาแล้วนะผมว่า
สมัครสาม
แต่ก็ไม่ได้มาหน้าบอกตั้งแต่เช้า ทางนี้นี่ตัวมันไปได้
แม่นครับ
หางมันบ่เนี่ย เพราะมันใส่ตุ๊บมันไปเลย
เห็นบ่บาดนี่
เห็นอยู่น่ะมันหลักว่าลงเลย มาที่ฟ้าลำแล้ว
มันบ่เห็น
เอากล่องท้ายมึงเอา
เห็น
นี่สารสัน
ครับ
ไปโรงเรียน
อาการคือตัวมูคักแท้